สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ้ ดับเบิลยู เค สิบเก้า นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแผนที่ทั้ง สี่ โหมด ในการแข่งขันโหมด gameplay World of Wonder นะครับ และในภาคกลางแล้วก็จะแข่งขันกันในโหมดสนามแข่งรถนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ
และวันนี้พี่โจจะมาสาธิตนะครับวิธีการสร้างสนามแข่งรถแบบง่ายๆ และ mechanic การแข่งขันแบบง่ายๆ ในโหมดของ World of Wonder เอาไว้เป็นตัวอย่างกันนะครับ อย่างแรกเลยให้น้องๆเข้ามาในโหมดของ World of Wonder ครับ จากนั้นไปที่คำว่าสร้าง โดยในโหมด World of Wonder ก็จะมี template gameplay ให้น้องๆได้เลือกเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะสร้างในโหมดของแผนที่เปล่าครับ และพี่โจเลือกมาในแผนที่ Jade Real Me ครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแผนที่แล้วให้เราทำการตั้งค่าของแผนที่ก่อน โดยในการแข่งขันเราจะเลือกเงื่อนไขการชนะนะครับ เราจะสามารถเลือกสิ้นสุดเมื่อถึงจุดหมาย นั่นก็คือเมื่อมีทีมใดทีมหนึ่งถึงเส้นชัยก่อน ตัวเกมก็จะจบลงทันทีครับ หรือว่าจะเลือกสิ้นสุดเมื่อทุกทีมสำเร็จ ก็จะต้องรอทุกทีมแข่งจนจบก่อนนะครับ เกมถึงจะจบลง และในตรงนี้พี่โจเลือกเป็นสิ้นสุดเมื่อถึงจุดหมายครับ ในส่วนนี้ให้น้องๆเลือกที่แถบเครื่องมือกระเป๋าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างมากมาย และก็อุปกรณ์ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ครับ ถ้าเวลารวบรัดจำกัดพี่โจแนะนำตรงนี้เลยครับ แถบด้านขวาให้เลือกฟันเฟือง แล้วมองหาชิ้นส่วนการแข่งรถ ด้านในก็จะมี item ต่างๆ ที่เหมาะกับการสร้างแผนที่การแข่งรถแหละครับ หรือถ้าหากว่าเรารีบมากก็สามารถจับโยนปึ้งเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีสนามแข่งแล้ว เรามาเลือกกันดีกว่าครับว่าเราจะใช้ยานพาหนะอะไร เข้าไปที่กระเป๋าอีกครั้งนะครับ แล้วก็มองหาประแจทางด้านขวามือ แล้วเลือกที่พาหนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามียานพาหนะเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรนะครับ แต่เดี๋ยวพี่โจจะมาเพิ่มเติมวิธีการสร้างแผนที่การแข่งรถ แต่มันไม่ใช่แข่งรถธรรมดา อาจจะเพิ่ม mechanic อะไรเข้าไปเพื่อให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นเลยเราสร้างถนนกันขึ้นมาก่อนครับ หลังจากที่เราสร้างถนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หาอะไรมาตกแต่งให้มันเหมือนกับสนามแข่งรถสักนิดหนึ่งครับ เพิ่มป้ายสตาร์ทแล้วก็ป้าย finish เพิ่มซุ้มอีกนิดหน่อย ถนนเรียบๆมันอาจจะง่ายเกินไป สร้าง ramp ให้น้องสักหน่อยเพื่อความตื่นเต้นครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุกับการขับออกนอกเลนถนน สร้างกำแพงเอามาไว้ป้องกันสักหน่อยหนึ่งครับ ใส่ลูกตุ้มแบบนี้เข้าไปเพื่อเพิ่มความยากเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง เราสามารถกดลองเล่นได้ตลอดเวลาที่เราสร้างนะครับ เพื่อตรวจสอบว่ามันตรงไปตามคอนเซปต์ของเราหรือเปล่า จากนั้นไปเลือกพระเอกของเราเข้ามาครับ นั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง และตอนนี้พี่โจจะใส่ซอมบี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วเอามาทำอะไรกับ mechanic บางอย่าง จากนั้นเข้าไปเลือกนี่ครับสิ่งกีดขวางทางเดียว ซึ่งตัวนี้จะเป็นกระจกใสเมื่อเราเข้าไปเล่นจะไม่สามารถมองเห็น และเราก็ไม่สามารถผ่านทะลุเข้าไปได้ด้วยเช่นกันครับ หลังจากนั้นพี่โจจะมาเพิ่มเงื่อนไขให้กับเจ้าซอมบี้ตัวนี้ โดยมองที่แถบด้านขวานะครับ เลือกอันที่ สี่ แล้วเลือกศัตรู พี วี อี ถูกกำจัดแล้วกดบวกเพิ่มครับ เมื่อเรากดเพิ่มเข้ามาแล้ว ให้เราเลือกสิ่งกีดขวางทางเดียว แล้วให้เลือกปิดอุปกรณ์ครับ ในความหมายของมันก็คือเมื่อเราโจมตีซอมบี้ตัวนี้เสร็จซอมบี้ตัวนี้ถูกกำจัดแล้วใช่ไหมครับ สิ่งกีดขวางทางเดียวที่มันเปิดอุปกรณ์ไว้อยู่ มันจะถูกปิดลงเมื่อเราใส่เงื่อนไขนี้เข้าไปครับ ไปลองทดสอบกันดูครับ จะเห็นได้ว่าไม่สามารถเดินทะลุผ่านเข้าไปได้นะครับ แต่เมื่อเรากำจัดซอมบี้เสร็จเรียบร้อยก็จะสามารถเดินทะลุผ่านเข้าไปได้แล้วล่ะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราตั้งค่าไว้ และสุดท้ายฟังก์ชันที่จะทำให้การแข่งขันสิ้นสุดลงนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มันชื่อว่าอุปกรณ์สิ้นสุดการแข่งขัน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการแข่งขันขับรถหรือว่าแข่งรถก็อาจจะตัดสินกันด้วยที่ว่าใครมาถึงก่อนชนะ แต่พี่โจจะสร้างเงื่อนไขอื่นครับ โดยการที่จะสร้างปืน เอ เค เอาไว้ด้วย และเมื่อมาถึงเส้นชัยแล้วให้คนนั้นทำลายรถของตัวเอง เกมถึงจะจบลงเลยครับ เราลองไปดูตัวอย่าง gameplay กันเลยครับ เงื่อนไขแรกโจมตีซอมบี้เพื่อให้สามารถผ่านประตูที่มองไม่เห็นไปได้ จากนั้นทำลายรถที่ขับมาเพื่อให้เกมสิ้นสุดลงครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการสร้างแผนที่การแข่งรถในส่วนของภาคกลาง น้องๆภาคกลางเอาไว้เจอกันนะครับ